สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายอ้ำกับสิพาพี่พาน้องมา ชมสวนพุทธชาติ บนดาดฟ้านะคะทุกคน เนี่ย
ดาดฟ้าธรรมดาเลย
เนี่ยดาดฟ้าพันล้านนั่นเนี่ย ดูเดี๋ยวเจ้าของเนี่ย เนี่ย
เป็นไง เจ้าของ
เป็นไงคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย อยู่ข้างบนนี่รู้สึกเป็นยังไงคะ
<laughs>
นี่ละเพิ่นก็เอ็ดนั่นนี่พี่น้องเนี่ย ดูแลผู้เดียวได้เนี่ย
อยู่ข้างบนก็สบายดี
ดูแลคนเดียวนะคะ เนี่ย บอกว่าให้จ้างข่อยมื้อละ 300 เนี่ย แล้วก็บ่เอา ดู คนเราต้องใจรักขนาดไหนเนี่ย สามารถเนรมิตดาดฟ้า สวยมากทุกคน โอ้ กำลังออกดอกตอนนี้ป๋า เออ เนี่ย อุ้ย กำลังออกดอกเลยทุกคน
มันไม่เยอะไง มันดูแล้วมัน เดี๋ยวนี้ไม้ใหญ่ๆ มันไม่ค่อยมี
ปลูกกี่ปีถึงจะออกดอกเนี่ย เออ มันไม่ได้มุมไม่ได้แสงเลยนะทุกคน
ไม่ได้แดดก็ไม่ออกอีก อากาศไม่ดีก็ไม่ออก มันไม่ใช่ง่ายเด้
ใช่
ยากๆ อยู่เลย
เขาเรียกกระบองเพชรใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนเรียกกระบองเพชรอะ
เขาเรียกอะไร คิตัสหรือคิตัน
เขาเรียกแคคตัสกัน
แคคตัสใช่ไหม
สมัยโบราณเนี่ยเขาจะเรียก
โอ้โห ไอ้นี่ออกดอกละ ทุกคน
ยุคสมัยใหม่มันเขาเรียกแคคตัสเนี่ย
สมัยก่อนข่อยเอิ้นกระบองเพชร
จริงๆ สมัยก่อน สมัยโบราณจริงๆ คนไม่ค่อยเลี้ยงหรอกกระบองเพชร
ใช่ เขาว่ามันเป็นหนาม เขาถือกันไง
เขาเรียกว่ามันหนามมันทิ่มแทง
ใช่
แต่ที่ไหนได้ คนเลี้ยงสวนกระบองเพชรใหญ่ๆ มันรวยกันเป็น
ใช่
10 ล้าน 20 ล้าน ไม่รู้
สมัยก่อนหนูจะไปดูตรงอะไรนะ ตรงโดมที่เขาไอ้เนี่ยป๋า ตรงสนามหลวง ร.9 อ่ะ สมัยก่อนเขาจะเป็นโดมเนาะ เป็นที่แรกๆ เลยนะที่เขามาปลูกอ่ะ ฮะ นี่ดอกมันเหรอ หรือว่าไง อุ้ย สวยมากเลยอ่ะป๋า เนี่ยมัน นี่ดอกมันใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอ
อุ้ยสวยอ่ะ
หนอมัน
นอเหรอ อุ้ยสวยอ่ะ
หนอมันไม่ใช่ดอก
อุ้ยงามมาก
นี่ไงเนี่ยหนอมทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออ อ๋อถ้านั่นก็จะเป็นสีเหลืองใช่ไหม
ก็มันแล้วแต่ไม่แล้วมันเป็นเหลืองเป็นลายแล้วแต่มัน
อุ้ยไหนป๋าบอกว่าดอกไม่เยอะออกดอกเยอะอยู่นะเนี่ย
ไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้
<laughs> เออบางเนี่ยงามบ่พี่น้องงามบ่
มันจะเยอะตรงไหนเนี่ย
เขาดูทุกวันเขาบอกไม่เยอะเรานานๆขึ้นมาที
มันออกเป็นบางต้น มันไม่เย้ายวนใจ
คุณ พื้นที่ไม่เหลือเลยนะทุกคนไม่ย่ามเคยมาถ่ายทำครั้งหนึ่ง แต่ก็ รู้สึกว่ามารอบนี้ที่เขาเพาะไว้อะมันโตไง ดูดิทุกคนดู อ๋อต้นไม้ไอ้อะไรนะไอ้ เศรษฐีเก้าชั้นเอาไป เยอะเลยใช่ไหม
โชคเก้าชั้นนี่ข้างหลังเนี่ยเต็มเลย
ไม่ต้นใหญ่นี่ไง
ต้นใหญ่ก็อยู่นั่นแหละ
อ๋อ
ไม่ได้เปลี่ยนที่
อันนี้อะไรเนี่ย ต้นอะไร
ไอ้อะไรอ่ะ
สับปะรดป่ะ
สับปะรด ไม่ดูมันแบบนี้มันเน่าหมด
เป็นรากนะ
สับปะรดสิ
สับปะรดสี สวยไหมล่ะทุกคน จากงานอดิเรก กลายเป็นรายได้หลักเลยพี่น้อง แต่ก่อนเป็นดาดฟ้าโล่งๆนะตรงนี้ทุกคน ป๋ามาเขาก็ ตอนแรกแกก็ทำอยู่ข้างล่างแหละพื้นที่ไม่พอ แกเลยมาเนรมิต เบิ่งเอาพี่น้องคนขยันเลยเนี่ย ของพวกนี้ต้องใจรักด้วยนะป๋านะ
ใช่ไม่รักทำไม่ได้หรอก
ถ้าใจไม่รักก็ดูแลได้ไม่ขนาดนี้
ทำอะไรมันต้องรักถึงจะทำถึงจะทำได้
ดูไอ้นี่ตระกูลเศรษฐีเก้าชั้น เนี่ยทุกคน อย่างงาม ผู้ใดสนใจก็ติดต่อป๋าได้เด้อพี่น้อง
เราต้องถ่ายต้องดูเนี่ยต้องดูต้นที่มัน เวลามันจะต่างกัน ถ้าคนดูเป็นก็จะเนี่ยถ่ายไม้ที่เป็นลาย สีลายมันจะต่างกันเนี่ยนะมันจะมีลายแดงลาย
อ๋อไม้ด่างใช่ไหม
มันไม่ใช่ดูแค่ต้นอย่างนั้นนะเนี่ยเห็นไหมก็ต้องดูลายมันดูฟอร์มมันหลายอย่าง รายละเอียดมันเยอะ
ยังเฮาก็บ่รู้เรื่องแล้ว ยังเพิ่นอยู่นำกูมือเนาะเนี่ยเพิ่นบ่เนี่ยทุกคนดูต้นนี้ดิ แล้วใครช่วยย้ายเนี่ยย้ายเองเหรอ ย้ายจากฝั่งนู้นมานี่ใครช่วยย้ายอ่ะ โอ้ เจ้าคือแข็งแรงพ่อใหญ่ โอ้แสงไม่ให้เลย เนี่ย นู่นนี่แตะกอนต้นใหญ่ๆนี่อยู่ฝั่งนู้นนะ แกย้ายมาเอง เอาแสงคือบ่ได้เลยพี่น้อง โอ้ จบกัน แค่นี้นะทุกคน พอหอมปากหอมคอพี่น้อง เนี่ยใครสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยค่ะ เพิ่นขายอยู่ สนามหลวง2สุขสันต์ร้านสุขสันต์ซอย6ใช่ไหม
เอ้ย
สุขสันต์ซอย6
ไม่ใช่
เพิ่นสิว่างขายบางไหนเลยพี่น้อง เนี่ย บ๊ายบายจ้า